สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายอยู่กับร้านบอนสีของคุณยายนะคะ ตอนนี้นะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย ตอนนี้คุณยายขายอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
ถ้ามาซื้อกับบ้านได้อยู่
เนาะมาซื้อกับบ้าน
อ่า
เฮ้ยหนูเห็นอันนั้นอะไรคะน่าสวยมากเลย ไอ้ต้นกัดเหมือนเหมือนฮกหลงแต่ไม่ใช่ฮกหลงใช่ไหมคะ
เขาเรียกอะไรว่าลืมแล้ว
พวกนารายณ์เรืองภพหรือเปล่าคะ
อะไร รู้ลืมไปแล้ว
<laughs> นี่ใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะ คุณยายอยู่แถวแถวหมู่แปดใช่ไหมคะ
หมู่แปด
หมู่แปดบ้านโคกสำราญเนาะ ตำบลบ้านกล้วยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ติดกับถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ใครอยู่แถวนี้ก็มาดูได้นะคะ นี่ท่านผู้ชมสวยๆเลย นี่ก็สวย แบบนี้คุณยายขายเท่าไหร่คะ ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะคะ นู่นนี่นะคะท่านผู้ชมมีหลายต้นเลย ใครอยู่แถวนี้แวะมานะ แวะมาซื้อของคุณยายได้เลยนะคะ
ก็เหลือร้อยต้นละ
มีต้นละร้อยต้นละห้าร้อยมีหลายแบบใช่ไหมคะไซส์แม่พันธุ์ก็อีกราคาหนึ่งอันนี้บอกเงินเท่าไหร่คะคุณยาย
บอกเงินก็ห้าร้อย
ห้าร้อย
สวยมาก
ท่านผู้ชมสวยมากมีหัวแล้วแหละนะคะ
หัวไม่ได้ผ่า
นี่นะ คุณยายไม่ได้ผ่านะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้คืออะไรคะคุณยาย แดงๆหนึ่งใบ น่าจะมีหัวใหญ่ละ
หกหลง
เนี่ยเหรอคะเนี่ย
หกหลง
อันนี้เหรอคะ ไม่น่าใช่นะคะ
ไม่กินกินอะไรหกหลง กินอะไรนี่
<laughs> ไม่ใช่หรอกเนาะ แต่อันนี้คุณยายขายเท่าไหร่คะ
สองร้อยไป
สองร้อยนะคะ สองร้อยบาท นี่ท่านผู้ชม ถัดมาฝั่งนี้ อันนี้คือสหัสเดชะนะคะ สหัสเดชะเท่าไหร่คะคุณยาย
ห้าร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อย นี่นะคะ นี่มีขนมขายของขายด้วยนะผู้ชม มาดูได้นะคะมาช่วย
กล้วยด่างนั่นกล้วยด่างนั่น
กล้วยด่างตรงไหนคะ
นั่นน่ะน่ะ
อ๋อ กล้วยด่างแบบนี้เท่าไหร่คะ
สามร้อยน่ะ
สามร้อยท่านผู้ชม เขาเรียกว่ากล้วยด่างอะไรคะคุณยาย
ด่างอะไรก็เรียกอะไรวะ เรียกกล้วยด่างอะไรวะ ซื้อแม่มันมาน่ะต้นละพันน่ะ
เนี่ยนะ อ๋อ ต้นละพันเหรอคะ
เออน่ะแม่มันสองต้นต้นนี้น้อยอะซื้อมา
ต้นละพัน
ยายขายไปได้หลายต้นแล้ว
อ๋อ นี่ท่านผู้ชมแม่นะคะ มีลูกขายนะ ต้นละสามร้อยยังใหญ่เลยนะท่านผู้ชม ใครผ่านมาแถวนี้มาช่วยคุณยายซื้อหน่อยนะคะ นี่นะคะ หอบเลย นี่นะคะ มีเยอะไปหมดเลย มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณยาย
นั่นแหละไอ้ ปีกกินารี
แบบนี้เท่าไหร่คะ
ก็มันหัวใหญ่มันยุบน่ะ
หัวใหญ่ใช่ไหมคะมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
หัวใหญ่มันยุบปลาเฮ้ย ตอนนั้นมันโตแบบใหญ่นั่นเนี่ย
หัวตอนแรกกอใหญ่เลยใช่ไหมคะ มันยุบ
ยุบ มันยุบหมดแล้วนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เนี่ยนะ
เนาะ ยุบหมดแล้วแต่มันมีหัวเนาะคุณยายเนาะ
หัวใหญ่
นี่อะไรคะสวยจัง
หัวใหญ่มาก อันนั้นพละ
ต้นละหนึ่งพันใช่ไหมคะ
เออ ซื้อ
ท่านผู้ชม
ซื้อมาพันหนึ่ง
ซื้อมาพันหนึ่งหัวใหญ่แล้วตอนนี้นะคะใครอยากมาเอา
หัวใหญ่
ไปขยายพันธุ์ก็ได้นะเนาะ มาที่บ้านคุณยายเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะคะ เส้นนี้นะคะ หมู่แปดบ้านโคกสำราญ เอ่อ ตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีเยอะเลย นี่ชอบอันนี้นะคะ ใหญ่ <laughs> ฮกหลงก็มีนะท่านผู้ชม ฮกหลงกัดสีสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ
ต้นมันยุบเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เนาะต้นมันยุบ อ่า
มันยุบ
อ่าเดี๋ยว
หัวมันใหญ่อยู่
ค่ะ ช่วงที่บอนมาแรงๆคุณยายขายดีเลยไหมคะ
อืม เอาไปให้อีปูค่ะ
อ๋อ
เอาคนไปให้อีปูขาย
แต่ของคุณยายก็
ตอนนั้นนะขาย
ที่เคย เคยลงทุนมาแบบติดมือมั้งไหมคะ หรือว่า
ก็เนี่ยกำไรมันน่ะ
อ๋อ เหลือแต่กำไรเนาะ ท่านผู้ชมมาช่วยคุณยายซื้อหน่อยนะคะ
กำไรมันแหละ
กำไร
ลงทุนไปสองหมื่นแล้วมั้ง
อ๋อ แต่ก็ได้ทุนคืนหมดแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
เหลือแต่กำไรนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่สวยมากท่านผู้ชม